เคยได้ยินมั้ยคะ เป็นสามีคนท้องต้องอดทน สิบล้อชนต้องไม่ตาย แหม อย่างที่รู้กัน คนท้องมีอารมณ์แปรปรวน แต่รู้ไหมคะว่า แต่ละไตรมาสอารมณ์คุณแม่ก็ไม่เหมือนกันนะ เรียกคุณพ่อมาดูเลยค่ะ จะได้เตรียมรับมือถูก แต่ก่อนจะไปดู อย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้นะคะ แม่ท้องที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ การที่คุณแม่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวน้อยใจ เดี๋ยวคิดมากนั้น เป็นเรื่องปกติของคนท้อง ที่เกิดจากการผลิตฮอร์โมนในร่างกาย แบบที่เรียกว่า 1 วัน100 อารมณ์กันเลยทีเดียว มาดูกันค่ะว่าแต่ละไตรมาสอารมณ์คนท้องจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ไตรมาสแรก แม่ท้องอ่อนในช่วงนี้จะมีการเพิ่มขึ้นของระดับฮอร์โมนการตั้งครรภ์ที่ส่งผลให้อารมณ์แปรปรวนอย่างมาก ขึ้นขึ้นลงลง หงุดหงิดง่าย ยิ่งแพ้ท้องยิ่งหงุดหงิดขี้รำคาญ ความต้องการทางเพศลดลง ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย ขี้น้อยใจ อ่อนไหวง่าย ร้องไห้ง่าย เอาแต่ใจตัวเอง ช่วงนี้คุณพ่ออาจจะต้องรับบทหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าดูเหมือนจะทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นคุณพ่อต้องคอยให้กำลังใจ และเอาใจใส่คุณแม่ท้องอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าคนท้องนั้นมักเกิดความกังวลเรื่องการตั้งครรภ์ ห่วงว่าลูกจะแข็งแรงดีไหม จนนอนไม่หลับ ส่งผลต่อสุขภาพจิตใจคุณแม่ได้อีกด้วยนะคะ ไตรมาสที่2 ช่วงนี้แม่ท้องจะเริ่มปรับตัวได้บ้างแล้ว อาการแพ้ท้องเริ่มเบาลง ผ่อนคลายมากขึ้น เริ่มรู้สึกถึงอีกชีวิตน้อยๆในท้องทุกครั้งที่ลูกดิ้น รู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ได้ทำกิจกรรมเสริมพัฒนาการลูกในท้อง อย่างการชวนลูกคุย ร้องเพลง อ่านหนังสือ นับลูกดิ้น ส่องไฟฉาย แต่ในไตรมาสนี้ เริ่มปวดเนื้อปวดตัว ปวดหลัง ปวดขา ท้องเริ่มใหญ่ไปไหนมาไหนไม่ค่อยถนัด คุณแม่จึงไม่ค่อยได้ไปไหน อาจมีอาการเหงาๆเศร้าๆบ้าง ตามมาด้วยอารมณ์ที่เครียดง่ายด้วยนั่นเองค่ะ ไตรมาสสุดท้าย ใกล้เวลาที่จะได้เจอลูกน้อย คุณแม่จะมีความตื่นเต้น เครียด และกังวลว่าลูกจะแข็งแรงดีไหม กังวลเรื่องการคลอด ต้องเตรียมของอะไรให้ลูกบ้าง จะมีนมให้ลูกกินไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่คุณแม่เก็บมาคิดจนทำให้เกิดความเครียด นอนไม่หลับ ยิ่งท้องโต ยิ่งหาท่าที่หลับสบายยากเข้าไปอีก และยังหายใจลำบาก ตัวบวม ทำให้รู้สึกเหนื่อย เพลีย กินอะไรก็ไม่ได้มาก หากคุณแม่กังวลมาก คิดไม่ตก นอนไม่หลับ ควรปรึกษาคุณหมอเพื่อให้สบายใจ และมั่นใจในการคลอดนะคะ อารมณ์ของคุณแม่ตั้งครรภ์มีผลมากต่อลูกน้อยนะคะ ดังนั้นคุณแม่ควรทำใจให้ผ่อนคลาย ไม่คิดมากจนเกินไป และหาสิ่งที่ทำให้อารมณ์ดีในทุกวันนะคะ ทุกอารมณ์ส่งถึงลูกน้อย เฝ้าคอยวันได้พบเจอ อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร